อะไรคะ
ไดโนเสาร์
ไปเลย อยากใส่ ดูดูดู ไปตัวนี้น่ารักจังเลยอะลูกไปจับมือเร็วไปจับมือแล้ว เอ๊จับมือพี่เขาแล้วลูก <laughs> แล้วไปถ่ายรูปกับพี่เขาไหมอุ้ยตัวใหญ่มาแล้ว ว้าวว้าว เราไปจับมือเร็วไปจับมือเร็วไปจับมือพี่เขาเร็วไปเร็วไปเร็วเร็วไปเร็ว จับมือพี่เขาเนี่ยเนอะ
ไม่เอา
ไม่น่ากลัวพี่ก็เป็นไดโนเสาร์น่ารักลูก
พี่เขาโตเหรอ
นู้นตัวตัวนู้นก็มีตัวนู้นก็มีนะ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว อย่าดึงอย่าดึง นู้นไงลูกตัวนู้นไง